ต่อมานะครับ มันจะใหญ่แบบเปรียบเทียบกันไม่ได้ฮักกัยบทที่ 2 ข้อที่ 3 มองดูแล้วเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมแผ่นดินพระคัมภีร์กำลังเปรียบเทียบภาพของการบางอย่างที่มันเกิดขึ้นก่อนและหลังเนี่ยนะครับ หลายครั้งมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะครับพระคัมภีร์เปรียบเทียบอีกบอกว่าอาณาจักรพระเจ้าเหมือนเมล็ดผักกาดนะครับ โตขึ้นจะเป็นที่พึ่งพิงกับคนมากมาย มัทธิว 13 ข้อ 31 ถึง 33 นะครับ อาณาจักรสวรรค์นะครับ เป็นเหมือนจริงเนี่ยเป็นเหมือนเมล็ดนะครับ ผักกาดเมล็ดหนึ่งนะครับ เมล็ดนั้นเริ่มต้นเนี่ยมันเล็ก มันเล็กเท่าเม็ดงา งาม่อนของเช็คของน่านเนี่ยนะครับ เมื่องอกขึ้นใหญ่ที่สุดท่ามกลางผักทั้งหลายจำเริญจนเป็นต้นไม้นกในอากาศมาทำรังตามกิ่งก้านมันได้ ตอนนี้คริสตจักรเรารับใช้พระเจ้าจำได้เลย ผมไปภารกิจครั้งแรกที่พี่ปูนี่นะครับ ตอนนี้เรามีเพื่อนพี่น้องจำนวนมากมาร่วมนิมิตกันทั่วประเทศไทยเลย มีต่างประเทศด้วยหลายประเทศเลย แต่ผมอยากบอกมันเป็นแค่วันที่เล็กน้อยเท่านั้น มันเป็นวันเริ่มต้นเท่านั้น พี่น้องเข้าใจไหมครับ ถ้าท่านมาในตอนเริ่มต้นนะครับ ท่านอาจจะเป็นแบบเหมือนสบเป็นเล่าปี่ แล้วท่านก็เป็นแบบพวกเตียวหุย กวนอูบ้างอะไรนะเป็นจูล่งบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่พอมาหลังนะทหารปลายแถว